สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ทดสอบความเร็วของเน็ตซิมนะครับ ซึ่งต่อเนื่องอาจจะเป็นตอนที่ 2 ก็ว่าได้เพื่อย้ำความแน่ใจว่า ในการใช้งานเน็ตซิม อินเทอร์เน็ตนะครับที่มีความเร็วอยู่ 384 kbps นะครับหรือกิโลบิตเนี่ยนะครับ จะทำให้ เพิ่มขึ้นมากกว่าได้อย่างไร นะครับ โดยเฉพาะจะย้ำความแน่ใจว่า เกิน 384 แน่นอน แต่อาจจะเป็น 1 เมกขึ้นอย่างไรนั้น ก็ผมจะมี การ ทดสอบนะครับให้ได้เห็นและก็ให้ได้ทราบว่า ในการใช้งาน ของเครื่องของผมนั้น ใช้งานได้จริงๆ โดยจะใช้แอป 3 แอปนะครับ ได้ ทดสอบดูนะครับ เรามาทดสอบคุณภาพ ความเร็วจาก 384 kbps นะครับ ว่ามันเร็วขึ้นจริงหรือไม่นะครับ ผมจะใช้ แอปแรกนี้ทดสอบนะครับ โดยใช้ แอป Master Network Master นะครับผม เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมจะ เข้าไปตรงที่ทดสอบนะครับ ทดสอบความเร็วเน็ต 3G นะครับ ของผมยังเป็น 3G อยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นไมล์นะครับ เห็นไหมฮะ ข้างล่างนี่จะเห็นโชว์เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ทดสอบไปละ 1 ครั้งก็ ความเร็วก็คือ 1.88 Mbps นะครับ กลับมาอีกก็ได้นะครับ ทดสอบสัก 2 ครั้งนะครับแอปนี้ ผมก็จะทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นไปปรืดเลยนะ เห็นไหมฮะ หนึ่ง กว่าๆก็ เป็น 1.82 นะครับ ก็ถือว่าเร็วขึ้นเยอะนะครับ ผมก็จะออกจากแอปนี้นะครับ ออกจากแอปนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าการทดสอบอีกแอปหนึ่งนะครับ DSL นะครับ อันนี้จะเป็น แอปที่ผมได้โหลดเพื่อทดสอบนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะกดที่ Start นะครับผม เห็นไหมฮะ เราก็มารอดูกันนะครับว่า จะได้ความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ 943 นะครับ อันนี้ก็ผลทดสอบไปครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมตรงช่วงนี้ก็คือเป็น My 3G นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทใหม่กันแล้วกันนะครับ ทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซิมเน็ต My 3G นะครับ ครับผมก็ทดสอบเป็นครั้งที่2นะครับ ครั้งที่2ของแอปนี้ก็ถือว่า ลดลงไปอีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่ 900 กว่ากิโลบิตนะฮะ ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าเร็วกว่านะครับ เดี๋ยวผมออกจากแอปนี้ก่อนนะครับ ออกจากแอปนี้แล้วก็ไปทดสอบอีกแอปหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพราะบางครั้งแต่ละช่วงเวลาหรือว่ามาตรฐานของแอปที่ทดสอบอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม มีอีกแอปหนึ่งอันนี้จะเป็นแอปที่ การตรวจสอบที่ ละเอียดที่สุดนะครับ ก็คือ 4Gmark นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบแอปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้เห็นว่า มันมากกว่า 384 Kbps แน่นอนที่ผมเคยรีวิว ไปครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือเทคนิคการใช้งาน เน็ตซิมจาก 384 Kbps ให้มากกว่านะครับ ผมจะกดที่ทดสอบเลยนะครับ แอป 4Gmark นี่ก็ทดสอบได้นะครับโดยละเอียดนะครับ อยู่ในบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็ ทำการทดสอบ ความเร็วของเน็ตนะครับ เราทดสอบในช่วงเวลาเดียวกันเลยนะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ อันนี้จะละเอียดมากนะครับ มีทั้งความเร็วของปิงได้ 82 ms นะครับ เห็นไหมฮะ การดาวน์โหลดนั้นอยู่ที่ 1.7 Mbps นะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ การอัปโหลดก็อยู่ที่ 1.5 Mbps เช่นกันนะฮะ ก็คือใกล้เคียงกันนะครับ ทั้ง อัปโหลดดาวน์โหลดก็ 1 เมกขึ้นไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในการทดสอบของ My 3G ในเครื่องของผมนี้นะครับ ก็จะมารีวิวเพื่อย้ำความแน่ใจว่าการทดสอบความเร็วเน็ต 3 แอปนี้ก็ มั่นใจว่ามีความเร็วที่มากกว่า 384 Kbps แน่นอนเลยนะครับ ก็อาจจะสืบเนื่องจาก ในการที่ผมรีวิวครั้งก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็มา นำเสนอในการรีวิวเพื่อทดสอบความเร็วของเน็ตซิม ที่ จาก 384 Kbps นั้นให้มากกว่า 384 Kbps ให้เพื่อนๆได้เห็น แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดูรีวิวครั้งที่แล้วนะครับ ว่าผมมีเทคนิคอย่างไรโดยดูอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ เพราะในการรีวิวแต่ละครั้งนั้น จะซ้ำกันไม่ได้ครับ อันนี้ก็ขอบอกกับเพื่อนๆที่อยากทราบหรือว่าอยาก มีความรู้เกี่ยวกับ ในการ ที่เพิ่มความเร็วเน็ตได้จริงหรือไม่นะครับ ผมก็มารีวิวเพื่อทดสอบทั้ง 3 แอป ก็คือทดสอบความเร็วเน็ตให้มั่นใจนะครับ วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตาม ในการชมรีวิวนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ